สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการ แนะนำวิธีการต่อใช้งานทั้งสามอย่างเลยนะครับ จะเป็นไฟฟ้าแบตเตอรี่แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ผมต่อ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับเป็นแบตลิเธียมหนึ่งลูกนะครับเป็นตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาบอกค่าพลังงานนะครับว่า ตัวหน้าจอนะครับบอกอะไรบ้างนะครับเมื่อเราต่อ ใช้งานทั้งสามอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเซตอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับตัวหน้าจอก็จะบอก โวลต์ของโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ สองร้อยเจ็ดสิบแปดโวลต์นะครับแล้วก็บอกโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับตรงนี้โอเคครับ แล้วก็กดลูกศรเลื่อนดูได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตกระแสได้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด แอมป์นะครับแล้วก็แบ่งไปชาร์จให้กับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วัตต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ วัตต์ก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับหรือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ แล้วก็จะแบ่งไป จ่ายให้กับโหลดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย สี่สิบ นะครับ แล้วก็ชาร์จลงแบตนะครับ หน้าจอแสดงผลก็จะมี การบอกค่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เวลาแดดหุบนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับลูกศรนะครับ จะกลับทางนะครับเป็นการชี้ขึ้นนะครับ มันจะแสดงว่า แบตเตอรี่ได้จ่ายกระแส ให้กับโหลดนะครับ ตอนที่แดดหุบนะครับ ตัว วัตต์ของโซลาร์เซลล์ก็จะลดน้อยลงนะครับ เมื่อแดดหุบนะครับแล้วก็จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ไปจ่ายให้กับโหลดนะครับในขณะที่ โซลาร์เซลล์หุบนะครับ การดูค่าในหน้าจอเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเซตอะไรบ้างนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่ซื้อตัวไฮบริด หกจุดสอง ไปนะครับจะได้ตัว แมนนวลตัวนี้ไปทุกคนนะครับ ก็จะมี ให้เซตนะครับ มาเริ่มเซตที่ ฟังก์ชันที่หนึ่งกันนะครับ กดเซตค้างนะครับ กดลูกศรเลื่อนลงนะครับ ตอนนี้เซตเป็น เอส บี ยู นะครับ Solar Bat นะครับ Solar Bat ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ Solar Bat ไฟฟ้านะครับ พอเราเซตเป็น เอส บี ยู เสร็จปุ๊บเราก็กด Enter ครับ ต่อมาครับเป็น ฟังก์ชันที่สองครับ ถ้าเราต่อ แบตเตอรี่ด้วยนะครับ โอเคครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นฟังก์ชันกระแสชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ ควรตั้งค่าไว้ไม่เกิน ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ พอเราเซต ฟังก์ชันที่สองเสร็จนะครับ เราก็จะไปเซตที่ ฟังก์ชันที่ห้านะครับ เป็นการเซตละเอียดนะครับ เซตเป็น ยู เอส อี นะครับ เป็นการเซตละเอียดนะครับ เป็นการเซตให้ผู้ใช้กำหนดเองนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่สิบสองนะครับ โอเคครับ เรามาต่อที่ฟังก์ชันที่สิบสองนะครับ ฟังก์ชันที่สิบสองนะครับ จะเป็นการ เซต ค่าพลังงานแบตเตอรี่นะครับ เซตค่าแรงดันที่เท่าไหร่นะครับ ว่าเราจะไม่ให้มันดึงพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ เป็นฟังก์ชันที่สิบสอง สมมติ ว่า แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ต่ำ เราตั้งไว้สัก สี่ สิบห้า อย่างเงี้ยครับ มันก็ จะให้แบบว่าพอแรงดันลดถึง สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ตัวโหลด และเครื่องตัวนี้ก็จะเลิกดึงพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ต่อมาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่สิบสามนะครับ ฟังก์ชันที่สิบสามนะครับ เซตไว้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือ เมื่อแบตเตอรี่นะครับ กลับมาที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็จะกลับมาดึง พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ ไปใช้นะครับ ตัวสองฟังก์ชันนี้ก็ จะเซตเกี่ยวข้องกันนะครับ ตัวนี้ เซตไว้ เมื่อ แรงดันต่ำ เลิกดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ ตัวนี้ แรงดันแบตเตอรี่กลับมาเต็มนะครับ จะกลับมาใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ หัวข้อที่ สิบสอง กับ สิบสาม จะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือ อนุญาตให้ใช้กับไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นหัวข้อที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับ ต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็นอ่า เป็นโวลต์ เป็นโวลต์ชาร์จนะครับ ก็คือเป็นโวลต์ชาร์จ บอกสถานะโวลต์ชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นการบอกอสถานะโวลต์เต็มนะครับ ก็คือ full นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับจะเป็นฟังก์ชันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นการเซต แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ว่า ต่ำ ตัดที่เท่าไหร่นะครับอย่างตัวคู่มือเขาก็บอกว่า สี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าแรงดันต่ำถึง สี่สิบสี่ โวลต์ก็ให้ตัดนะครับ สำหรับ คลิป คลิปตัวนี้นะครับ เป็นการต่อใช้งาน ไฟฟ้าแบตเตอรี่โซล่านะครับ จะมีการเซตอยู่ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ